พอมันหงอกแล้วมันเลยสูงเหมือนแบบ มันเดินที่มันเป็นสีขาว
สวัสดีค่ะทุกคน พบกับคำนางในช่องคำนาง Story กับรายการเสริมสวยไทบ้านคำนางค่ะ วันนี้คำนางจะมานำเสนอการปิดผมขาวนะคะ เทคนิคง่ายๆเลยนะคะ วันนี้คำนางจะใช้สีปิดผมขาวเป็นสีน้ำตาลนะคะ เป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลตนะคะทุกคน ก็ถ้าเกิดว่าเป็นสีน้ำตาลเข้ม มันก็จะออกโทนดำไปเลย ฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะ ลูกค้าต้องการให้ไม่ดำมาก คำนางก็เลยแนะนำให้ลูกค้าใช้สีน้ำตาลช็อกโกแลตค่ะ อันดับแรกก็ผสมสีก่อนนะคะทุกคน ผสมน้ำยาย้อมหรือว่าน้ำยาปิดผมขาวค่ะ ในกรณีนี้ใช้ของเบอริน่าที่ไม่มีแอมโมเนียนะคะ เพราะว่าลูกค้าไม่ชอบแอมโมเนียเนื่องจากว่าแพ้ แล้วก็กลิ่นฉุนแสบหนังศีรษะนั่นเอง ทีนี้เราก็มาลองดูกันว่าลูกค้าจะแสบหนังศีรษะหรือเปล่านะคะ ต่อจากนั้นก็แบ่งผมค่ะ ในกรณีผมหงอกแบบนี้นะคะ แล้วน้ำยาย้อมผมเป็นกล่องเล็กปริมาณไม่มากเท่าไหร่ เราจะปิดเพียงผมที่เป็นผมขาวเท่านั้น คำนางก็จะแบ่งผม อ่า จะแบ่งผมแบบนี้แล้วก็ย้อมข้างบนก่อนนะคะ ย้อมข้างบนลงไปข้างล่างนะคะ ย้อมข้างหน้ากลับมาข้างหลังนั่นเองนะคะ เป็นเทคนิคในการย้อมผมอีกวิธีหนึ่งนะคะ ซึ่งจะช่วยให้เราปิดผมหงอกได้สนิท เพราะว่าส่วนมากผมจะหงอกด้านหน้ามาก่อนเลยนะคะทุกคน ถ้าสมมติว่าน้ำยาย้อมผมลูกค้า request ว่าแค่กล่องเดียวนะคะ มีงบประมาณแค่กล่องเดียว จะทำยังไงถ้าเราย้อมจากท้ายทอยขึ้นมาแล้ว เรากะปริมาณไม่ถูก ข้างหน้าอาจจะย้อมไม่หมด ฉะนั้นแล้วนะคะ คำนางก็เลยใช้วิธีเทคนิคการย้อมข้างบนลงไปข้างล่าง เพื่อที่จะกบข้างหน้าให้เรียบร้อยก่อน ส่วนด้านด้านหลังหรือว่าข้างท้ายทอยนะคะ โดยส่วนมากแล้วหงอกจะไม่ค่อยเยอะนะคะ โดยส่วนมากนะคะ บางคนก็อาจจะเยอะนะคะ ก็เราก็สามารถที่จะ ใช้กลวิธีทำให้ตัวท้ายทอยนะคะ กบหงอกได้อาจจะจางๆหรืออาจจะไม่ไม่หมด แต่ก็ในในเคสคิดที่ลูกค้า request น้ำยาแค่กล่องเดียวนะคะ แต่สำหรับลูกค้าคนไหนที่ แล้วแต่ช่างเลยนะคะ จัดไปกี่กล่องก็แล้วแต่ช่างให้ช่างจัดให้แล้วก็ไม่ได้ คิดถึงเรื่องค่าใช้จ่าย เพียงแต่อยากให้ปิดหงอกให้สนิทแค่นี้ อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ยอมจากไทยทอยขึ้นมาข้างหน้าก็ได้นะคะ แต่โดยส่วนมากแล้วกำลังจะย้อมหงอกจากข้างบนลงไปข้างล่างซะส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะงอกด้านหน้าเห็นชัดกว่านั่นเองค่ะ เราก็แบ่งผมเป็นช่อๆเหมือนเดิมนะคะ คือเวลาเราย้อมนะคะ เราก็ ทำเป็นช่อๆนะคะ ทำเป็นช่อๆช่อละประมาณหนึ่งเซนหรือสองเซนแล้วแต่ผมของลูกค้าบางหรือผมหนาเส้นเล็กเส้นใหญ่ มันก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็ใช้วิ วิจารณญาณหรือใช้ ความเข้าใจของเส้นผมนะคะ แล้วก็ ป้ายน้ำยาย้อมลงไปค่ะ ย้อมให้ทั่วศีรษะเลยนะคะ โทนเข้มก็จะเปื้อนผิว เปื้อนผิวบริเวณด้านหน้าผาก แล้วก็บริเวณข้างๆจอนนะคะ หรือว่าข้างหู จะเปื้อนเยอะนะคะ ก็พยายาม พยายามทาให้ไม่เปื้อนมากเท่าไหร่นะ แต่ก็จะมีวิธีการล้างออกอยู่นะคะ เพราะว่าโดยส่วนมากแล้วสีย้อมผมหรือสีปิดหงอก ที่เป็นโทนสีเข้ม จะติดหนังหรือว่าติดผิว แน่นมากนะคะ ล้างออกยากนะคะ แต่ถ้าเป็นโทนสว่างจะล้างออกง่ายด้วยวิธีการสระธรรมดา แต่ถ้าเป็นโทนสีเข้มนะคะ ก็จะต้องใช้ น้ำยาช่วยนะคะ ในเคสของคำนางก็จะใช้น้ำยาดัดในการเช็ดออกนะคะ เช็ดออกอประมาณสัก สองถึงสาม ครั้งถึงจะจางลงค่ะ ในอพอเราทาให้ทั่วศีรษะนะคะ เราก็ทาแต้มแต้มไล่ลงมาจากข้างบนลงมาข้างล่างท้ายทอยนะคะ พอถ้าเกิดน้ำยาเราเหลือเราก็ลูบตรงปลายให้ทั่ว หรือตรงส่วนที่ผมที่เรายังไม่ได้ย้อมเราก็สามารถที่จะย้อมให้มันกลืนกันไปนะคะ ในเคสที่เป็นผม โทนสีเดียวกันนะคะ แต่ถ้าเป็นเคสที่โทนสีต่าง หรือที่บอกว่าเออแต่เปลี่ยนสีผมนะคะ เราก็ต้องย้อมทั้งศีรษะนะคะทุกคนเพื่อให้สีผมนั้น balance กันทั่วศีรษะนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าบอกอ๋อไม่ซีเรียสนะคะ เอาแค่หงอกก็พอ มันจะต่างสีก็ไม่เป็นไร อันนั้นก็แล้วแต่ลูกค้าต้องการนะคะ ลูกค้าประสงค์สิ่งใดเราทำให้สิ่งนั้นมีนะคะ ผลิตงานที่ดีแก่ผู้ทำขั้นต่อไปเอามันเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวนะ อันนี้เป็นสโลแกนของโรงงานเก่าคำนางเองนะคะ เนี่ยค่ะ พอเหลือเราก็จะป้ายป้ายป้ายนะคะ ป้ายผมผมส่วนที่เหลือเพื่อให้กลืนกันนะคะ ให้มากที่สุดนั่นเองนะคะ เพราะว่าใน ในคอร์สนี้ในเคสนี้ก็จะงบแค่หนึ่งกล่องนะคะ เพราะเราจะปิดแค่หงอกเท่านั้นนะคะ ไม่ได้เน้นเรื่องของความสวยงามของสีนะคะ ขอเพียงให้ปิดหงอกให้สนิทแค่นั้นเองค่ะ หลังจากที่เราลงสีทั่วศีรษะแล้วนะคะ ของคำนางก็จะใช้วิธีขยำอีกอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อให้สีมันทั่วทั่วเส้นผมนะคะ ให้มากที่สุดนั่นเองนะคะ ก็แล้วแต่เทคนิคของช่างแต่ละคนนั่นเองนะคะ ทุกคน ตรงนี้ไม่ได้ฟิกว่าใครจะทำแบบนี้ทุกคนนะคะ ก็แล้วแต่ว่าทุก ช่างคนไหนทำแบบไหนนะคะ เป็นเทคนิคส่วนตัวนะคะ จากนั้นเราก็ม้วนเก็บม้วนเก็บ เอาผมนะคะขึ้นไป แล้วก็จะซีลด้วย ตัวนี้เลยค่ะ ซีลผมเก็บไว้นะคะ ในกรณีนี้ก็จะช่วยให้ ไม่เปื้อนนะคะ อย่างสมมติว่า เราจะนอนนอนนะคะ นอนงีบ เพื่อรอเวลาให้น้ำยามัน กินตัวหงอกก็ได้โดยที่ไม่เปื้อนนะคะ แล้วก็เป็นวิธีการเหมือนอบให้ สีเนี่ยมันกินได้เร็วขึ้นนะคะ ในกรณีนี้คำนางจะใช้เวลาหมักสีไว้นะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีแค่นั้นเองนะคะ จากนั้นนะคะก็มาทำการ ล้างผมค่ะ ก็จะล้างอยู่ที่ สาม รอบนะคะ สระ สาม รอบ แล้วขั้นตอนแรกก็ต้องล้างน้ำเปล่าก่อน เอาสีออกให้หมดก่อนนะคะ ด้วยน้ำเปล่า จากนั้นเราก็จะสระด้วยแชมพูนะคะ สาม รอบด้วยกันนะคะ หลังจากที่สระด้วยแชมพูนะคะ สาม รอบเสร็จก็จะลงทรีทเมนต์นะคะ เพื่อให้ผมนุ่มสลวยนั่นเองนะคะ ก็จะนวดด้วยทรีทเมนต์ ขั้นตอนการสระก็ปกติเหมือนขั้นตอนการสระไดร์นะคะ ไม่มีอะไรยุ่งยาก ที่สำคัญก็คือล้างสีย้อมผมออกให้หมดแค่นั้นเองนะคะ เป็นการทำให้ผมสะอาดหนังศีรษะสะอาดนั่นเองค่ะ พอหลังจากที่เราสระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะ ไป ไดร์ผมหรือเป่าผมให้แห้ง แล้วแต่ลูกค้า request เช่นกันนะคะ ว่าต้องการที่จะไดร์หรือเป่าแห้งเฉยๆ หรือว่าจะเป็นไดร์หนีบนั่นเองค่ะ หลังจากที่สระครบสามรอบแล้วก็นวดหนึ่งรอบล้างด้วยน้ำสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใช้ผ้าขนหนูนะคะซับผม แล้วก็คลายความตึงเครียดให้หนังศีรษะลูกค้าบ้างเล็กน้อยนะคะ ด้วยวิธีการต่างๆแล้วแต่ช่างนะคะ แล้วแต่ว่าเทคนิคของแต่ละบุคคลนั่นเองนะคะ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าต้องเป็นแบบไหนนะคะทุกคน เสร็จจากตรงนี้นะคะ เราก็จะไปทำการ ไดร์ผมเป่าผมให้แห้งนะคะ แต่ก่อนที่จะไดร์ผมนะคะ คำนางก็จะใส่ตัวน้ำมันนะคะ หรือว่าจะเป็นตัว hair coat นะคะ ก็คือน้ำมันใส่ผมนั่นเองนะคะ เพื่อบำรุงผมให้สลวย แล้วก็นุ่มสลวยสวยเก๋ว่างั้นไปนะคะ ก็เป็นการบำรุงผมนั่นเองนะคะ จากนั้นเราก็จะไดร์ผมให้แห้งนะคะ ในกรณีนี้ลูกค้าต้องการเพียงเป่าเฉยๆนะคะ เพราะว่าลูกค้ารีบนะคะ รีบมี มีลูกค้าของลูกค้า ซึ่งลูกค้า ซึ่งลูกค้าคนนี้เป็นคุณป้าของคำนางเองนะคะ แกก็มีธุรกิจของแก เปิดร้านขายของชำ และก็ขายส้มตำค่ะ ตอนนี้ลูกค้าของคุณป้าก็รอที่จะซื้อส้มตำตำมั่วตำป่าอยู่นั่นเองนะคะ กรณีนี้ก็จะเป่าแห้งธรรมดาไม่ได้ใดนะคะทุกคน
โอ้หมายว่าผู้สาวแบบ
นี่ค่ะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราเป่าผมให้แห้งแล้วนะคะ
สวยมากค่ะ
ไม่ได้ไดร์นะคะ เป่าให้แห้งเฉยๆนะคะ ไม่ได้จัดแต่งทรงผมอะไรเลยนะคะ เห็นไหมคะ
ใครจะทำก็มาทำเลยค่ะ
ปิดหงอกได้สนิทไม่เห็นผมขาวเลยค่ะ
สวยค่ะสวย
สำหรับคลิปนี้คำนางต้องลาไปก่อนนะคะ
แต่หน้าเฒ่าก็เหี่ยวก็สร้างมัน
จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
ขอให้ได้ทำสวย
ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ลาไปก่อนค่ะ
เอ
สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ